สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ผมจะมาสอนเรื่อง เอ่อ ขยายพันธุ์ต้นไม้ประดับนะครับผม คือเป็นต้น ต้นดอกเข็มใบกลมนะครับผม ไม่ว่าใบกลมใบเหลี่ยมก็ได้หมดนะครับ เอ่อ เพราะว่านี่นะครับผม ทำแบบนี้นะครับ ตัดออกมา ตัดออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวนะ เออ ตัดออกมาแล้วทำแบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ออกรากแล้วเอาปลูกได้เลย ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม แบบนี้นะผมทำได้ผล เพราะว่าที่นี่ นี่ผลงานของผมทดลองด้วยตัวเองนะครับผม เออ เพราะว่ากิ่งอ่อนเกินไปก็มันก็ไม่แตกรากนะครับผม แก่เกินไปมันก็ไม่แตกรากนะครับผม ต้องเอากิ่งพอดีพอดี ไม่อ่อนเกินไปและไม่แก่เกินไปนะครับ นี่นะครับผม เอาไปทดลองทำกันดูนะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าเข็มใบกลมหรือใบเหลี่ยม ผมทดลองด้วยตัวเองนะครับผม ไปซื้อเขาก็นี่นะครับ นี่เอาออกมาลองลงดินใหม่นะครับผม เพราะว่าไปซื้อเขาก็ประมาณต้นหนึ่งประมาณละยี่สิบห้าบาทนะครับผมไม่ต้องเสียตังค์นะครับ อันนี้ผมทดลองด้วยตัวเองนะครับผม ไม่ต้องไม่ไม่ลอกเลียนแบบใครมานะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูผลงานที่ผมทำไว้ อยู่ที่นี่นะครับ นี่นะครับ นี่สวยไหมนี่นะครับผม นี่นี่นี่ดูนะครับนี่ สวยไหมครับ นี่เอาไปทดลองทำกันดูนะครับผม เออเพราะว่ามีความรู้เล็กๆน้อยๆก็เอามาแบ่งปันกันเนาะ จะได้ทำเวลาว่างๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมทำไว้แบบนี้นะครับ เอาไว้ที่ร่มๆครับ พอวันเขาแตกรากแล้วก็เอามาลงปลูกได้เลย อย่างเนี้ยอย่างตัวอย่างนะครับ สวยไหมครับ ไม้ประดับบ้านนะครับผม เอาไว้ทำเวลายามว่าง อ่า คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย มีอะไรดีๆจะมาลงคลิปบอกใหม่นะครับ